โอเคทุกคนมา
อ่ะ
วันนี้เรามาเล่นแบบ Speed Town อันนี้ใครก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าเขามาเล่นแบบ Speed Town กับพวกเรา
นะ
ใช่ไหม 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 โอเค แล้วจากนั้นเราก็ อ้าว คนนี้มาเหรอ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรหัสสำรองออกมาเล่นทำ YouTube แล้วนะ โอเค จากนั้นเราก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอาชึบ อ้าว เฮ้ย ใครทำอย่างนี้เนี่ย ไป คนนี้แน่ๆเลยทำให้เราตก แล้วก็รอ ไปไปไป ไม่
มันออกมาข้างนอกมันสดชื่นด้วย อยู่ในนั้นเลย <laughs> เอา มันรู้นะ
ไป ไป นี่วันนี้คือวันที่ดี ที่สุดเลย ใช่ไหม โอ้ โอ้
อย่าให้เล่นที่สกปรกสิ
ไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูไม่รู้
เดี๋ยวตีคนออกมาแม่งเลย
หนูไม่รู้
บอกว่าอย่าให้ยุ่งตรงนั้นน่ะ ส้นตีน แถมยังมีขี้ฝุ่นอีก คนเขาเหยียบกันจะให้ไปจับเด็กแล้วมันก็เอาอม
ไปอีกรอบ
เดี๋ยวมันไม่สบายก็พาไปหาหมออีก เปลืองตังค์อีก
โอเค แล้วก็ไป ไป ไป แล้วก็ ชึบ ชึบ ไปอีกรอบนึง เอื้อ ไม่ได้แล้ว งั้นคลิปก็จบเลย โอเค บ๊ายบาย อยากให้เล่นแบบอะไรก็ขอมา